ครับสวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถทางฝั่งค่ายยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Mercedes-Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมาก วันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ ตัว SLK สองร้อย วันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับ ได้นำรถมาให้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับ เพื่อไปทำการไดเจ้าตัวลำโพง Harman Kardon นะครับ ที่มากับเจ้าตัว Mercedes-Benz ตัว SLK สองร้อย เดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ เดี๋ยวเชิญชมทางด้านในเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว SLK นะครับสองร้อยนะครับวันนี้นะครับก็เป็นเจ้าตัว Power Amp นะครับที่มากับทาง dealer นะครับเป็นของ Harman Kardon นะครับซึ่งตัว Power Amp นะครับมีปัญหานะครับการซ่อมก็ไม่คุ้ม วันนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับ นะครับเพื่อไปไดเจ้าตัวลำโพงนะครับ Low Mid High นะครับของ Harman Kardon นะครับและดูตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว processor ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม พร้อมกับทำการยึดแน่นหนานะครับและนอกจากนั้นนะครับมาดูขั้นตอนและเทคนิคในการไวสายที่ได้มาตรฐานทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว SLK นะครับสองร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าตัว front นะครับตัวจอเดิมนะครับที่มากับเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับจออะไรก็เสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้ทำการถอดออกมานะครับแล้วเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวจอนะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับดูความลงตัว นะครับก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถนะครับนะครับท่องนะครับเว็บไซต์ต่างๆนะครับนะครับได้นะครับหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map นะครับหรือจะเป็นจุกนะครับพวกนี้ก็หลากหลายนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับ ในรถ Mercedes-Benz ตัว SLK สองร้อย นะครับ ซึ่งตัว Power Amp เดิมนะครับ ซึ่งเป็นของ Harman Kardon นะครับ มีปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นในการซ่อมก็ไม่คุ้มนะครับ วันนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราก็ได้แนะนำนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกนะครับทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับ เพื่อไปได้เจ้าตัวลำโพง Harman Kardon นะครับ ให้ทำงานนะครับ ได้คุณภาพเสียงเป็นระดับ High End และนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการนะครับติดตั้งตัวตัวจอนะครับ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับดูฮะดูขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมฮะดูจอตรงรุ่นนะครับ ครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ว่าลำโพงเดิมๆซึ่งเป็นของ Harman Kardon นะครับ เพียงแต่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว processor ไปปุ๊บเนี่ยมันให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งตัวตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากนะครับนะครับ นอกจากคำสั่งนะครับ volume ต่างๆนะครับ เราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปทักแอปพลิเคชันนะครับนะฮะเราไปที่ตัวพวกนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ก็เหมือนเหมือนทั่วไปนะครับ ก็มี JOOX มี Google Map นะครับ มี YouTube นะครับ เป็นพื้นๆ เดี๋ยวเราไปทักแอปพลิเคชันนะครับทัก YouTube นะฮะ ไปนะครับ เดี๋ยวเราเล่นสัก track นะครับ นะฮะ ครับ
So many roads, so many trains to ride. So many roads, so many trains to ride.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับ แม้กระทั่งนะครับการฟังเพลงจากแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ คุณภาพเสียงก็ไม่ได้โดนบั่นทอนนะครับ ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mercedes-Benz นะครับตัว SLK สองร้อย คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับอยากจะได้จอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็มีจอนะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับเพื่อเพื่อนสมาชิกนะครับได้เลือกหลาย ๆ แบบนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงในรถ Mercedes-Benz ตัว SLK สองร้อย คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์ครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ